เด็กเด็กจ๋าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจริงเอ่ยฟังแล้วนั่งตัวตรง ตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ยวันนี้ครูเบนจะมาเล่านิทาน
ใหญ่จัง
มันเป็นรูปอะไรคะ
ไก่
ไก่ อย่างนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่ากระตากกระตากกระตาก เป็นเรื่องของคุณตุ๊กปอภาพโดย ณัฐวรรณตั้ง สัจพจน์ มันเป็นรูปอะไรนะคะ รูปไก่ มาดูนะ นิทานเรื่องนี้เป็นบิ๊กบุ๊กใหญ่ไหมคะหนังสือนิทานเรื่องนี้ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่มากเลยเนาะ ไก่น้อยกระตากกระตากพูดตามครูเบนไก่น้อยกระตากกระตาก
ไก่น้อยกระตากกระตาก
นกน้อยอยากกระตากเหมือนไก่
นกน้อยอยากกระตากเหมือนไก่
เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ
เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ
ร้องไม่เหมือนไก่
ร้องไม่เหมือนไก่
จิ๊บตักจิ๊บตัก
จิ๊บตักจิ๊บตัก
มันร้องไงนะคะ จิ๊บจิ๊บแต่ว่ามันอยากร้องเหมือนไก่มันก็เลยบอกว่าจิ๊บตักจิ๊บตัก